ต้นเหตุคือ คนที่เราอยากเอาใจอยู่ฝั่งนี้
ใช่
แล้วก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนมา
เอาเตาออกมาฝั่งนี้
เอาตะออกมาอย่างนี้นั่งอย่างนี้เลย
แล้วก็งี้แล้วก็นั่งงี้ อ่า แล้วเตาอยู่ฝั่งนี้
เออ
เวลากินใช่ไหม
กินอย่างนี้
ปึ๊บเนี่ยอ่านี่ จบ จบ
มันดูลำบากจัง
ไม่ไม่ลำบากนะ
จริงเหรอ
แต่พี่ไม่เคยมีแฟนหรือวะพี่เลยพี่เลยลำบาก
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม่มีแฟนแต่พี่มีเพื่อน
เฮ้ยแต่ไม่ต้องพี่นั่งเฉยๆเขาย่างให้กินได้ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรให้มันยาก
พี่ไม่ใช่
ถ้าผมก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออแล้วใครยากเนี่ย
อ่ะผมไงนี่ไงปึ๊บ
อ๋อคือต้องเอื้อมไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ two in one ย่างด้วยเออให้ความรักด้วย
เออใจไวมากได้กิน
นี่
ข้างนี้หยิบน้ำให้กิน
อ่ะ น่ะจบแล้วเพื่อนพี่ทำไงได้ปะล่ะ
นั่น
เออถ้าอยากจะทำก็บอกเขาได้เดี๋ยวเขาก็ทำให้เออเดี๋ยวทำไหมเดี๋ยวทำให้เออ
ทำได้ไหมเราทำไหม เออได้เจอเลย
เออ
อันนี้เขาไม่ทำไม่เต็มใจนี่ทำแบบประชดไง
เออ
ไม่ประชดไม่ประชดเรารักเพื่อน
ไม่
ไม่ไม่ค่อยรักนะผมเห็นพี่คุยกันเหมือนจะตีตลอดเวลาเลย
ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ ครับผม
อ่ะ
แนะนำตัวให้แฟนๆรู้จักหน่อยค่ะ
เอ้
โอเคครับ
ย
เออ
เพื่อใครๆยังไม่รู้จักพวกเรา
ครับผม
เออ
พวกเรามาจากเรื่อง Doctor's Mine นะครับหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมครับ
ครับ
หลงรับบทเป็นพี่ไนท์นะครับ ชื่อหล่งลีครับ
ครับผมส่วนผมระบบเป็นไมค์ครับชื่ออาร์มครับ
ครับผมฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เอาครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพวกเรานะครับ
ผม
อืมเอาแบบขอแบบว่าแนะนำแบบตัวละครของอีกฝ่ายหนึ่ง ให้แฟนๆรู้จักหน่อย
มามาชีกว่า
อ๋อ
<laughs> มาชีจริงว่ะรอบเนี้ย
ปกติก็แนะนำตัวเองไงตัวเองแต่ว่า
ใช่
เออ
อันนี้เราแนะนำของคนอื่น
เอาเราอยากรู้ไงว่าแบบพวกคุณจะรู้จักอีกฝ่ายหนึ่งมากแค่ไหน
ได้
อ๋อเอา
โอเคครับ
อืม
เริ่มยังครับยังไงดี
อ่า เริ่มจากน้องไมค์แล้วกันครับ
อ่าได้เลย
น้องไมค์เป็นคนที่
แนะนำแบบเราเป็นพี่ไนท์อ่ะ
อืมมองมองจากมุมมองพี่ไนท์ใช่ไหมฮะ
ไม่สวมบทอยู่
สวมสมบท
เออเป็นพี่ไนท์อยู่
ผมขอสวมบทเป็นน้องไมค์ได้ไหมครับ
อ่ะได้ อ่ะได้
เล่นไหมล่ะอ่ะเอาเปิดพี่ไนท์ก่อนแล้วกันอย่างนั้นอ่ะ
ตัวไม่แข็งขัน
เออน้องไมค์เอ้ยพี่ไนท์
เออพี่ไนท์พี่ไนท์
คือยังไงนะผมต้องเป็นน้องไมค์ใช่ไหม
ต้องต้องต้องเป็นพี่ไนท์
ต้องเป็นพี่ไนท์แล้วก็ บอกว่าพี่ไนท์เป็นคนยังไง
อืม
อ่าเฮ้ยบอกบอกว่าพี่
เออ
โอ้
บอกว่าเออใช่พี่เป็นคนยังไง
จริงๆแล้วพี่ไนท์มันมีอยู่สอง part ก็คือ part ของตอนที่แบบอยู่กับเพื่อนอยู่กับไมค์ไงงั้นเดี๋ยวเอาเอา
อ่า
part อยู่กับเพื่อนก่อน
โอเค
ก็คือจะเป็นแบบประมาณว่า ไนท์เหรอไนท์ก็จะเป็นคนที่แบบนิ่งๆมีมาดหน่อยแต่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างดื้อนะปากไม่ตรงกับใจ
อืม
รั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คืออยู่กับเพื่อนแต่ค่อนข้างที่จะนิ่งสุขุมโอ้โหเห็นในใน
อ่า
อี พี ก่อนแรกๆก่อนแน่นอนก็คือแบบแกล้งเพื่อนนี่นั่นนี่นั่น
เฮหัวใหญ่
อ่ะอีกอีกมุมหนึ่งก็คือเป็น head ไง
อ่ะ
ใหญ่รุ่นใหญ่อะไรอย่างงี้
เออ
อ่ะอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นแบบตอนอยู่กับมายก็จะแบบ เออพี่ไนท์ก็จะเป็นแบบประมาณว่า ก็จะเป็นแบบประมาณว่าเวลาอยู่กับไมค์อย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบเวลาอยู่กับใครแล้วอ่ะเจอเจอไมค์อย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยก็รู้สึกว่าตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างนี้
อ่อนน้อมถ่อมตนเหรอ
ไม่ฮะ
เขาเคารพเราโอเค
เขาเคารพ
ก็คือเขาก็จะแบบไม่กล้าทำกับเราเหมือนเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยครับเหมือนให้เกียรติใช่
ให้เกียรติเลยให้เกียรติ
อืม
ประมาณนี้พี่นายจะเป็นประมาณนี้ครับ
เขากลัวเราหรือเปล่า
ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ปกติก็คือถ้าเขาทำอะไรขัดใจเราเราก็จะแบบ เชิดใส่เขาจะแบบ
เออ
คอยตามที่จะแบบไม่ไม่มานี่ก่อนอะไรอย่าง
เชิดยังไง
อ่า
งี้
เชิดยังไง
ก็แบบก็แบบไม่ไม่สนใจก็ ไม่มอง
อันนั้นอันนั้นนายไม้หรือหลงอาม
เออ
อ่ะอ่ะ
ไหนไม่ไม่
อ่ะมันเริ่มแย่ไม่ค่อยออก
มันเริ่มกลืนกันไปแล้วฮะตอนนี้
ครับผม
เอออย่าเลิกลักสิเดี๋ยวเขาจับ
ครับ
อ่า
ได้
เอา my version อี พี แปดเลยแล้วกันนะ
ดูกันหรือยังก่อนอ่ะถ้ายังไม่ดูดูนี่
อ่าถ้าเดี๋ยวสรุปให้ดูสรุป
ถ้ายังไม่ดู
character อี พี แปดของไมค์ให้ดู
ถ้ายังไม่ดูดูนี่อ่ะ
เออ
อืม
ครับสวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะครับ อืม
เหมือนเหมือน
เดี๋ยวมาเป็นงี้เหรอ
อืม โอ้ยมันดูตัวเองเล่นเลยมั้ง
เอาเลยเอาเลยตอนยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
ก็ ยังไม่หายงอนเต็มร้อยหรอกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาปากก็งุ้ยอีกงุ้ยอีกเชิดอีกเชิดอีก
งุยอีกงุยอีกงุยอีก
เชิดอีกพี่หลง
อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องไมค์น้องน้องไมค์ก็จะเป็นคนที่แบบว่า เหมือนอยู่กับเพื่อนก็จะแบบเออเหมือนจะแบบไม่ค่อยพูดอะไรนะแบบว่าเออไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ แบบปากไม่ตรงกับใจแต่ว่าพออยู่กับพี่ไนท์แล้วเนี่ยแบบ จริงๆก็ไม่ได้ชอบแบบหรือว่าชอบก็ไม่รู้อ่ะ อืมแต่ก็
โทษนะครับนี่ไม่ผมยาวขนาดนี้เลยเหรอครับใช่ไหม
ผมยาวแปดเมตรแล้ว
โอ้โหแปดเมตรแล้ว
เดินไปเหยียบผลตัวเองอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ไปดูค่ะไปดูค่ะ
เออ
เราต้องดูนะคะว่าเราเป็นอย่างนั้นจริง
ดูแล้ว
เออแล้ว
ๆ
ใช่ครับ
ไงแล้วเราว่าตรงไหมล่ะ
เรียนไหม
เออไม่ไม่เหมือน
เหมือนไหมล่ะ เพิ่งเพิ่งเล่นเหมือนไหมล่ะ
ไม่เหมือน
อืมอืม
แล้ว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 ถ้าไม่เหมือนต้องทำยังไงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ
อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำยังไง
เออ
อืม
อ่ะ
อืม
อันนี้พี่ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับ
ผมให้แค่สามสิบ อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะค่าเสียเวลา
ต้องทำให้ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คืนนะ
อืม
อืม
อย่าแซว
เออ
ปากงอนถึงฟ้าปากซอยกับไหมนะ
อืม
ปากซอยเลยเหรอ
เออหรือจะเอาท้ายซอย
ไม่ไม่เอาตรงนี้ดีกว่าครับ
เออตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคอ่ะแล้วให้คะแนนกันเท่าไหร่เมื่อกี้กับบทบาทที่แบบแนะนำกันไปเมื่อกี้นี้
อ๋อจริงๆแล้วผมว่า พี่หลงอ่ะเล่นเป็นไม้ไม่ค่อยเหมือน
อ่ะพี่พี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะให้เก้าสิบแล้วกัน
แล้วอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เอ้ย
เดี๋ยวมาเอาที่ห้อง
เอ้ย
ค่าเสียเวลาเหรอ
ค่าเสียเวลา
ถ้าเสียเวลาเออเอาล่ะพี่หลงยากแล้วนะเราอ่ะ
อืม
อันนี้ให้ ให้ร้อยเลยแล้วกัน
เฮ้ย
ให้ร้อยให้ร้อยเลยเพราะอีกสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวค่อยไปเอาที่ห้อง
ทำไมฮะ จะเกินเลยเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะยังไงนะ
เกินร้อย
เฮ้ยเราให้เขาหมดตัวเลยเหรอ
ให้ ให้ไปเลยครับเพราะว่าค่อยไปเก็บสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมา
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ให้เก้าสิบให้เก้าสิบเดี๋ยวไปไปมามาเสียค่ารถนะ
เดี๋ยวค่อย อ่าหรือ
เอ๊ะ
รวบรอบรอบเดียวเหรอ
ถูกต้องฮะ
รวบรอบเดียว
เริ่มแปลกๆละ อ่าอ่าอ่าอ่ะงั้นทางลองถามถึงแบบว่าเนื้อเรื่องด้วยตัวแบบว่าปมของในเรื่องอ่ะตอนเนี้ยมันเริ่มคลายมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มคลายว่าเหตุการณ์ที่พี่ไนท์เคยทำกับมายตอนเด็กๆเนี่ยมันเป็นยังไงความจริงมันเป็นยังไงได้เริ่มเปิดเผยมาหมดทุกอย่างแล้ว
เออ เออ
ใช
ครับ
เอ่อ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง รถไฟฟ้ากำลังเหาะขึ้นครับ
นี
เออร้องเพลง่จีบนี้
นี่ ใช่เริ่มจีบแล้ว
นี่ ใช่ก็ขอรถก็ขอแล้ว
ขอแล้วฮะ
ใช่ขอแล้ว
เออ
แล้วเราก็ ตกลงอะไรเงี้ยไม่มีอะไร
นี
กว่ากว่ากว่า
ก็
่
จะตกลงได้นี่คือแบบ
เออ ก็นิดนึงดึงเชิงก่อน
<laughs> ดึงอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้
ดึงก่อนดึงก่อนไม่ได้เราอย่าไปแบบเขามาขอปุ๊บเป็นครับอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบบเสีย
เสียเลย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโป๊ะใช่ไหม
เสีย เดี๋ยวมันโปเราต้องแบบ คิดก่อนอืมอืมแบบอย่างงี้
คิดที่หัวจะออกที่ปากนะ
เอ้ยไม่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 
เฮ้ย
พูดไง
อ่า
ใช่
คุณน่ะสังเกตปากเขาตลอดเลย
อ้าวคุณต้องสังเกตนะคะตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึงตอนเนี้ยน้องไมค์เขาเชิดปากกี่รอบแล้ว
เออ
ใช่
เออคุณรู้หรือเปล่าในเมื่อคุณ
สามารถเป็นเล็บเป็นเล็บให้หมอได้นะตอนเนี้ย
เฮ้ยแรงมาก
ใครอยากมีออฟเผื่อเผื่อเป็นเทรนด์ในอนาคต
อ่า
เอ่ออยากได้ปากแบบน้องไมค์ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอา
เออ
เออให้หมอได้
เอาหมอดูได้เลย
ไหนปากแบบน้องไม้ทำยังไง
อยากอยาก
เอาให้เจ้าตัวทำดีกว่า ปากปากน้องไมค์
ก็อย่างงี้แค่นี้แค่นี้เองไม่มีอะไร
เออมันจะแบบ
เออ
เหมือนปากมอลลี่อ่ะ
โอ้ยเออได้ยินหลายทีแล้วว่าเห็นบอกว่าน้องไม้เหมือนมอลลี่เหรอ
ใช่ปากจะเหมือนแบบ กระจับตลอดเวลา กระจับนักมวยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่
ตายแล้ว
เอ๊ะ
ไม่ใช่เขาอยาก
ตายแล้ว
ไม่ใช่ละ
จะบอกว่าจริงๆแล้วมันจับใจหรือเปล่า
อ่
เอ
พี่
าโอ้
อ
หลง
อืม
ไปวิ
ไม่ได้เล่นกันเลย
ฉันเปิดโอกาสให้คุณไม่ได้หรอกเออเพราะไม่งั้นเดี๋ยวป่านนี้แฟนๆไม่ต้องทำงานละ
อืม
อ่าไม่ต้องพาครับพวกผมพากันเองครับ
<laughs> ไม่ต้องพายเลยเนาะ อ่างั้นถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าในชีวิตจริงเรามีหมอเป็นของตัวเอง เราอยากให้หมอคนนั้นรักษาอะไรเรา ห้ามตอบรักษาใจนะ
อืม
เอ่ออยากให้ช่วยรักษากล้ามเนื้อครับ
อืม
อ่าเพราะว่าปกติหลงต่อยมวยถูกไหมมันต้องไปปวดกล้ามเนื้ออะไรบ้างพอเขาจะรู้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อเยอะเวลาแบบก่อนต่อยได้นวดน้ำมัน
เออ
มวยก่อนชกให้
อ่าดูแลอะไรอย่างงี้ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
อื
นวดกล้าม
ม
อืมในกล้ามเนื้อ
เนื้อแบบดูกล้ามดูแลอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพดูแลสุขภาพใช่ไหม
ดูดูดูเลยนะดู อ่าดูแลสุขภาพ
เออเคยเคยลองหรือยังคะ
ใช่ อ๋อยัง
ลองลองฮะ
ยังเลยฮะ
ลองนวด
อ๋อ
กล้ามเนื้อ
อ๋อยังยังเลยครับถ้านวดด้วยน้ำมันมวยยังไม่เคยครับ
ปกตินวดออยครับ
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ถึงแบบว่าเวลาเราแบบทำงานอะไรเสร็จเงี้ยเราต้องดูแลผิวตัวเองถูกไหม
อ่า อา
ผิว่ เราออกงานผิวมันจะแห้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องใช้ oil นิดนึงอืม
ก่อนออกงานอีกวันหนึ่งก็ต้องใช้ oil ให้ผิวชุ่มชื้นครับผม
อืมก็ยังไปได้
แต่ยังไม่มีใครว่าอะไรเลยนะ
ก็
อ่ะครับผมผมโรคครับ
แล้วเราล่ะคะอา
ผมอยากได้ หมอตรวจภายในฮะ นี่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าเขาอ่ะ
อ่า
ดูหน้าพี่หลงดิ
มี เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเราเป็นเพศชายเราไม่จำเป็นต้องมีการใช้ตรวจภายในนะ
อ๋อมี
ฟังน้องก่อนว่า
เออ
พี่ได้ฟังพี่ต้องฟังหมอไม้ก่อน
จริงคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเลือกที่จะเลือกหมอที่แบบดูแลภายนอกไปแล้วแต่ถ้าเราอยู่กับเขาอ่ะเราอยากมีหมอที่ตรวจดูแลภายในให้เขาด้วยแบบอย่างเช่นโดนต่อยช้ำในนู่นนี่นั่นอยากสามารถตรวจว่าเออด้านในเป็นยังไงบ้างกล้ามเนื้อมัดนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถูกฮะ
หรือบางก็ช่วยช่วยกันนั่นเอง
ภายภายในช่องปากนี้เกี่ยวไหม
ได้หมดเลยช่องปากสุขภาพฟังสุขภาพฟันหรือภายในช่อง
อ๋อ
ช่องช่อง
เชื่อ
พี่นึกว่าอยากได้จิตแพทย์
จมูกช่อง
เออภายใน
ดูแลหัวใจ
เขา
ความคิด
เอาไม่ไม่ได้ห้ามห้ามตอบดูแลหัวใจ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาสมองก็ได้อะ
no no no
ดูแลชีวิตเถอะ
เพชรเพชรสมองนี่คือเป็นประสาทนะ
ดูแลชีวิตไม่ไม่
ผ่าผ่าออกมามีแต่อีกฝ่ายเลย
ชีวิตไง
อ๋อ
นะ
โอ้โหทำไมพี่มันสามแง่สองเง่าเลย
คุณอะ
มันหลายง่ามอ่ะ
คิดเอง <laughs> พวกพี่ไม่ได้คิดอะไรแบบแง่นั้นเลย
ครับก็ประมาณนี้เป็นหมอของเรา
ใช่ประมาณนี้ก็หมอคนทั้งภายนอกภายในแล้วกัน
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเลือกสลับบท ในซีรีส์ได้อยากแบบอยากเป็นใครในซีรีส์ไหม
ผม ผมอยากเป็น เอ่อ ตั้มตั้มนี้ใครนะท็อปใช่ไหม
ท็อปท็อป
กับไม่เอาไม่เอาไม่เอาเป็นต้นกล้าดีกว่า อยากซัดหวยตั้ม
แต่จริงๆอ่ะ ผมแอบอยากเป็นท็อปนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมรู้สึกว่า character ท็อปอ่ะมันเป็นคนที่แบบคอยแบบยียวนกวนตลอดอย่างเงี้ยแบบแซวอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบผมชอบติดแซว
อ่าติดแซว
ชอบติดแซวชอบไปไหน
อ๋อ
อะนะ
อะไรอย่างเงี้ยชอบชอบแกล้งชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบการที่แบบเห็นว่าแบบบางทีเราเห็น
อืม
เพื่อนเราอย่างเงี้ยแบบไปมีความรักเราอยากจะแบบเฮ้ยนั่นแน่ใครอะอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าชอบแซวอยาก
อ่าแซวคนอื่นแต่แต่ตัวเองแบบ
แต่เอาไม่รอด
ออกขอขอโทษนะคือติดติดโง่เลย จริง
มันไม่รู้เรื่อง ไม่เลยไอ้ท็อปมัน
ๆแต่ทำไม
ตั้มตั้มดีกว่าท็อปดีกว่าทำไมท็อปไม่รู้เรื่องนะไอ้ตั้มไม่รู้เรื่องนะ
เออ อ่าคือคนดูจริงๆอ่ะ
อืม
พี่ๆก็ต้องรู้ว่าว่าแบบ อืมมันไม่ใช่ความรักอ่ะ
อืมแต่ยังทนอยู่ได้อ่ะ
แต่ แต่ยังทนอยู่ได้
อืม
คือคนเราต้องทนกับอะไรอย่างนี้จริงๆอ่ะอาจจะมีนะความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะมี
อาจจะมีอาจจะมี
เออ
เพราะพี่ๆก็เป็นอยู่ใช่ไหมครับ
เฮ้ยเธออย่า
อ่ะแล้วความรักจริงๆมันเป็นยังไง
ความรักจริงๆแหละครับ
ความรักนั้นหน้าตาประมาณไหน
ความรักหน้าตาประมาณนี้
เออ
เอ้ ย
ขอบคุณครับ
ถ้ายัง ถ้ายังไม่รู้ว่าความรักเป็นไงให้มาดูที่อ่าไนท์ไมล์นะครับเดี๋ยวก็จะเห็นเองว่าเป็นยัง
ครับผม
เออ
ไง
ใช่
แล้วแล้วถ้าดูหลงอาร์มอะ
ก็
เอ๊ะ
จะเห็นหรือเปล่า
ยังยังยังไม่เห็นไม่มีอะไรให้เห็นนะไม่มีไม่มีเลย
ยังไม่เห็นหรอก
เลยเหรอ
ถามดิ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ถามดีกว่าวิธีกินหมูย่างของหมูอาร์มเขากินยังไง
เออ
ก็จะใช้ตะเกียบเนาะใช้ตะเกียบเราเหมือนแบบปกติเลยทั้งทั้งทั่วโลกอะไรเงี้ยชาวบ้าน
ใช้ตะเกียบฮะ ใช่ ใช่ครับ ใช้ใช้ตะเกียบ
ใช้ตะเกียบกินแล้ว
กินใส่ปาก
ใช่
ใช่
อันดับแรกก่อนก่อนกินอ่ะเราก็จะแบบเอาออกจากซองก่อนแล้วก็แบบ
อ่าเอาแบบละเอียดเลยแล้วกันอ่ะ
เอาเอาเอาตั้งแต่แรกเลยมา
พูดพูดนี้สักชั่วโมงหนึ่งถึงไหมฮะ
เอาเลยเอาเลยเต็มที่เลยเออ
เสร็จวันนี้ไหมเอาเลย ถามดีกว่าอาเวลาไปไปนั่งกินหมูย่างเราต้องนั่งยังไง
อ่ะนั่งนั่งกินหมูย่าง
เอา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 ยาวเอาตั้งแต่เอานานไหมเอายาวไหม
เราเอาเอาตอนจบเลย
เอามีมอ่ะเอามีมอ่ะ
อ่ะ
อ่ะหมูย่างใช่ไหม
ครับ
สมมุติคนทั่วไปปกติเขาก็จะนั่งตรงข้ามกัน
นั่งตรงข้ามกัน
นั่งตรงข้ามกันกินแล้วสมมุติถ้าเราอยากแบบอ่าเราอยากมี moment แบบว่า อยากเอาใจอีกฝ่าย
อ่ะฮะ
เตาอยู่นี่
เตาอยู่ตรงนี้
ยื่นมือไปปุ๊บร้อนร้อนโดนตรงนี้ควันขึ้นร้อนเรา
ร้อน โนโน
เปลี่ยนที่ต้นเหตุ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ต้นเหตุคือ คนที่เราอยากเอาใจอยู่ฝั่งนี้
ใช่
แล้วก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนมา
เอาเตาออกมาฝั่งนี้
เอาตะออกมาอย่างนี้นั่งอย่างนี้เลย
แล้วก็งี้แล้วก็นั่งงี้ อ่าแล้วเตาอยู่ฝั่งนี้
เออ
เรากินใช่ไหม
กินอย่างนี้
ปุ๊บเนี่ยอ่านี่ จบจบแค่นี้
มันลำบากจัง
ไม่ไม่ลำบากนะ
จริงเหรอ
แต่พี่ไม่เคยมีแฟนหรือวะพี่เลยพี่เลยลำบากอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ไม่มีแฟนแต่พี่มี
โอเคจบ
เฮ้ยแต่ไม่ต้องพี่นั่งเฉยๆเขาย่างให้กินได้
เพื่อน พี่ไม่จำเป็น
เอ
ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรให้มันยาก
อ
ถ้าผมก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออแล้วใครยากเนี่ย
อ่ะผมไงนี่ไงปุ๊บ
อ๋อเราต้องเอื้อมไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ two in one ย่างด้วยเออให้ความรักด้วย
อืม
นี่
อะไรไวมาก
ได้กิน
ข้างนี้หยิบน้ำให้กิน
อ่ะ น่ะ
เออ
จบแล้วเพื่อนพี่ทำไงได้ปะล่ะ
นั่น
เออถ้าอยากจะทำก็บอกเขาได้เดี๋ยวเขาก็ทำให้เออเดี๋ยวทำไหมเดี๋ยวทำให้เออ
ทำได้ไหมเราทำไหม เออได้เจอเลย
เออ
อันนี้เขาไม่ทำไม่เต็มใจนี่ทำแบบประชดไง
เออ
ไม่ประชดไม่ประชดเรารักเพื่อน
ไม่
ไม่ไม่ค่อยรักนะผมเห็นพี่คุยกันเหมือนจะตีตลอดเวลาเลย
ไม่เราเราทำไมมันต้องแบบมันมันต้องแบบหมูมันก็แบบปิ้งย่างมันก็มีเยอะทำไมต้องกินแบบเวลาอร่อยเราต้องแบ่งให้น้องกินด้วยเหรอ
ก็ปกติ
คือต้องบอกอันนี้ต้องบอกว่าการที่เราย่างปิ้งย่างอ่ะคือแต่ละชิ้นการย่างมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
คืออ่ะ อ่ะครับ ถูกครับผม
ฝั่งนึงอาจจะไฟแรงฝั่งนึงอาจจะไฟเบาพริกนู่นนี่นั่นคือ
อ่า
มันไม่เหมือนกันทุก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 ชิ้น
อ่าถูกครับ
แล้วประเด็นคือชิ้นที่พี่เขากินอ่ะดันอร่อยก็เลยอยากจะแบ่งแค่นั้นเองชิ้นนั้นมันอร่อยกว่า
ถูก ใช่ ใช่
แค่นั้นเอง
ก็คือจะชีพชิ้นต่อไปให้เอ๊ะมันจะรสชาติเหมือนกับที่เรากินหรือเปล่า
อ่าประมาณนั้น
ก็เลยแบ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
อืม
มันก็ทำให้แบบชิ้นนั้นก็จะอร่อยจริงๆอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ครับผม
อ่า
อ๋อ มันมันทั่วถึงรสชาติมันเหมือนกันเหรอทั้งชิ้น
โอม อืมทั่วถึงนะครับ
ทั่วถึงทั่วถึง
ทั่วถึงนะ
เอาอะไรมามั่นใจว่ามันจะทั่วถึง
กลับกลับไปดูคลิป
แล้วเราจะอิ่มกี่โมงอ่ะ
อะไรนะ
เราจะอิ่มกี่โมงถ้าแบ่งกันอย่างนั้นตลอด
มันก็อยู่ที่ว่าเจอชิ้นที่อร่อยหรือเปล่า
ใช่ฮะ
ถ้าเจอชิ้นไหนที่อร่อยมากๆก็จะแบบอ่ะพี่ลองชิ้นนี้นะ
อ่า
แต่ถ้ายังแต่ถ้าหมดจากชิ้นนั้นไปแล้วปุ๊บเราก็กินของแต่ละคน
ใช
อื่ ม เราเรามีวิธีแบ่งปันอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเหรอ
ยังไงนะฮะ
เราเรามีวิธีแบ่งปันของอร่อยให้กันอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเหรอ
ก็แล้วแต่บางโอกาสครับแต่ส่วนใหญ่อยากอยากทำต่อหน้าคนอื่นครับให้คนอื่นหมั่นไส้อะ
บางโอกาส อืม
โอ้โห
เผื่อคนไม่มีให้ทำจะได้แบบรู้สึกหมั่น
ใช่ครับ
อ่ะ
ไส้บ้าง
เพราะว่าอย่างพี่ๆมีแค่เพื่อนเนาะก็ <laughs> ไม่ผมไม่ได้อะไรอย่างมันอย่างนี้นะแต่แต่พี่ๆมีแค่เพื่อนไงเอาตรง
พูดถึงเฉย
แล้วพี่หลงมีอะไร
ล็อกสี่แล้วล็อกสี่แล้ว
แล้วพี่หลงมีอะไร
แล้วพี่หลงมีอะไร
มีอะไร
พวกพี่มีแค่เพื่อนแล้วพี่หลงมีอะไร
เออ
พวกผมมีอาร์มครับ
ๆอืม
โอ้
เออ แรงมาก
แล้วพวกแล้วเขาเขาบอกว่าพวกผมมีอาร์ม
เออพวกด้วยเหรอ
เพราะ เพราะ
เพราะ
พวกผมอ่ะผมพวกผมมีเยอะนะมีหลง หล่งลี หล่งซื่อ ลี หล่งลีสี่คน
แล้ววันนี้เป็นใครอ่ะ
วันนี้เป็น หลงลีแล้วกัน
น่า Longlee
โอเค
อ่า
เพราะแนะนำตัวเป็น Longlee ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
โอเค
แล้วน้องอาร์มล่ะ
ครับผมอันนี้อาร์มก็เป็นอาร์มไงฮะเป็นอาร์มให้ Longlee
ไม่หมายถึงว่าแบบเราเรา เรา มีพี่หลงแล้วมันดีเหรอ
ครับ
เออ
ครับ
เฮ้ยทำไมคิดนานอ่ะ
ไม่นึกว่ามันจะมีอะไรต่อจากนี้หรือเปล่าลุ้นลุ้นอยู่
อ๋อลุ้นอยู่
อืมอย่าระแวงดิ
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ โอ้โหไม่มีระแวง
เห็นไหมการผมจะบอกว่าการที่เราเป็นกันและกันเนี่ยมันมันก็ดีแล้วการที่เรามีอยู่ข้างๆมันดีแหละครับแต่แต่สำหรับบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าการที่อยู่คนเดียวอาจจะดีกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเห็นพี่ๆอยู่คนเดียวกันนานเหลือเกิน
อืม อ่า
ไม่ไหร่จะมีแบบคนอยู่ข้างๆนะ
พี่มีสี่คน
สี่อะยังไงฮะ
หนึ่งสองสามสี่
ก็ก็ไม่ป้อนหมูเท่าพวกผมหรอกเอาจริง
กินเองได้
โอเค
เออกิน
เออ
รบกวน
ได้อ่ะ
ไปได้เลยค่ะที่ร้าน
เออ
ๆครับผม
พยายามไปไปที่ร้านอะไรได้
ไปเออ
เอ้ยเอาเพื่อนกลับมาต่อ
อ๋อเหรอ
อยู่เป็นเพื่อนพี่ๆเขาหน่อย
อ๋อโอเคโอเคพี่เขาไม่ค่อยมีคู่
คือเขาไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่นะ
ถาม
เท่าไหร่
โอ้โห
ดีกว่าทำงานด้วยกันมาทำงานด้วยกันนี่นับหรือยังจากวันแรกที่เจอถึงตอนนี้นานขนาดไหนละ
โอ้โหยหนึ่งสอง
โอ้ยเยอะมากเลยอะ
เยอะมากเลย
เป็นปี
เจ็ดได้เลยมั้ง
โอ้โห
เจ็ดปี
เจ็ดนาทีอ่ะที่เจอมา เจอด้านหน้าเมื่อกี้เลยเจ็ดนาที
เออ
อืม
สิบหกละ
อ๋อสิบหกสิบหกนาทีแล้วเหรออ๋อโอเค
ที่บอกว่า
เออกำลังวัยสาว
เป็นไงทำทำงานด้วยกันมาเป็นยังไงบ้างคะ
มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันครบดีอ่ะมันได้ทั้งเพื่อนร่วมงานได้ทั้งน้องชายได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับ
อืม
มันครบ
มันมันครบครับครบไหม
ครบเลยครบครบอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะอย่างอย่างที่บอกว่าคือ
ครบนะ
มันรู้สึกว่าไปด้วยกันได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบตั้งแต่
หลงเลียครบ
ตั้งแต่ตั้งแต่จากการแรกๆเลยเรารู้สึกว่ายังไม่เจอปัญหาที่แบบเราต้องปรับตัวแก้เพราะมันเหมือนแบบมีจุดตรงกลางอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือแบบถ้าเกิด ไปในคู่อื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าสมมติว่าเราอะมาเดินเดินมาปุ๊บเราเจอคนหนึ่งอะมากกว่าแบบคนหนึ่งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คนหนึ่งสามสิบแล้วแบบเราต้องมานั่งปรับกันพี่ต้องทำแบบนี้ให้ผมนะผมต้องทำแบบนี้ให้พี่นะอย่างเงี้ยฮะมันต้องมาจูนกันอีกเยอะแต่ว่าพอผม
อ่า
ได้เข้ามาคู่พี่หลงแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันแทบไม่ต้องปรับอะไรอะไรเลยนะมันรู้สึกว่า
ใช่ครับเพราะเพราะว่าโชคเรารู้สึกว่าหลงโชคดีที่หลงได้ partner ที่แบบว่าเรามาเจอกันปุ๊บเราหาจุดตรงกลางเรามีจุดตรงกลางด้วยกันเลย
อืม
มันเลยรู้สึกว่ามันไม่ต้องปรับอะไรมากมาย
ไปในทางทิศเดียว
อื
ไปในทางทิศเดียวกัน
ม
ใช่ครับผม
อืม Longlee คะ
ครับ
search คลินิกจัดฟันหน่อยค่ะ
เนี่ย ชอบแซวน้องอะ
อ่า โหน้องเรียกพี่ขนาดนี้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็แซวอ่ะ
เออให้ไปย้อนดูเทปอืมปกป้องอะไรกันขนาดนั้น
ปกป้องด้วย
แล้วก็ถามเฉยๆไม่ได้ปกป้องอะไร
ใช
เอ
อ๋อ
่
อ
ด้วยความที่พอมันสนิทกันมากขนาดนี้มันทำให้เราต้องเป็นคนยอมเขาหรือเปล่า
เอ่อ ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นการยอมนะมันเต็มใจมากกว่า ใช่ครับมันบางทีอะไรที่เรายอมได้เราก็อย่าไปยอมครับบาง
แปลกๆแล้วเออมันแปลกๆแล้ว
แต่เห็นเรายอมทุกทีเลย
ไม่ก็รู้สึกว่าอะไรที่ คือมันไม่ยอมอ่ะรู้สึกว่าน้องทำอะไรรู้สึกว่ามันมันก็โอเคนะเราไม่ต้องแบบว่าเออมีความรู้สึกยอมมันก็แบบ
ใช่
เรารับได้เรารับได้
มันโอเค เราเรารับได้อะครับใช่ครับ
ใช่มันเหมือนเป็น feel แบบถ้าพี่เขาทำอะไรมาอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ขัด ขัดใจแบบเฮ้ยพี่อย่าไปทำอย่างนั้นอะไรมันไม่ได้เป็น feel นั้นมันเป็น feel ว่าแบบเออพี่ทำโอเคผมทำแล้วมันโอเคอะไรเงี้ยโดยรวมแล้วเราทำด้วยกันแล้วมันโอเคอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เราเราโอเคสองคนแต่คนอื่นไม่ค่อยโอเคกับเรานะ
ใช่
ซะส่วนใหญ่
อัน
แต่ไม่เป็นไรให้มันเป็นเรื่องของคนอื่น
เออ
ใช่
ใช่เราสนใจเราไว้ก่อน
ใช่
แล้วมีจุดไหนที่
เออ
รู้สึกนิดนึงไหมว่าไม่ชอบเลยแต่แบบไม่กล้าพูด มีไหม
อืม
ผมมีอย่างอันหนึ่งอย่างหนึ่งผมไม่กล้าพูด
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะ sensitive นิดนึง
ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผมครับผมฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับมนต์รักฟักไข่นะฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
กลับมากลับมาเรื่อง
อ๋ออ๋อเรื่องนี้
อ๋อนึกว่าจะ
ท้ายของเราก่อน
นึกว่าจะให้ฝากยากุ
โอเค
เออคุณเพิ่งไปถ่าย
ซ่ากับเอเลี่ยนแล้ว
อี พี แรกเรื่องนั้น
โอเคครับก็ฝากฝากด้วยนะครับ DoctorsMine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับ
ว่า ครับผม ครับผม
ก็เป็น ถ้าคลิปนี้ on ไปก็น่าจะเป็น อี พี ท้ายๆเนาะ อี พีสุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมส่งตัวละครกลับสู่โลกของนิยายไปด้วยกันนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
เออ
ครับผม
ผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับ
จะได้
อี พี เก้า อี พี สิบ ที่กำลังจะออก
ครับผม แล้ว Final อี พี เราก็จะมีงานปาร์ตี้
นี
ส่งท้ายตัว่ละครนะครับก็อยากให้ทุกคนมามาร่วมมาจอยด้วยกันถือว่าเป็นงานปัจฉิมของพวกเราแล้วกัน
ใช่ มาจอยมาจอยกับพวกเรา นี
ครับผม่ปัจฉิมอุ้ยคำนี้ไม่ได้ยินนานมากเลย
โอ้โห
ผมไม่ได้ยินประมาณสี่ปีแล้วพี่ไม่ได้ยินมากี่ปีแล้วครับ
ว้าย
ตัดจบค่ะ
<laughs> หยอกเล่น
จบเออ
ครับก็ฝากพวกเราด้วยนะครับทั้งหกคนเลยนะครับผม
ครับผม
ก็บอกว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
กับเรื่องอะไรนะ
อ่าหมดรักฟักไข่เอ้ยไม่ใช่
กับรายการ
DoctorsMine ของผมครับ
แล้วอะ โอเค
ครับ